มันเป็นสมาธิทำไที่สมาธิคือมันจะไม่ทำอะไรก็ต่อเน,นื่องจะได้ขาดว่าเราทำอันนี้อันนี้แต่ไม่คิดพอกแีกไปหรือคิดไปก็มีสติพวกคุ้มอยู่จะด้คือสมาธิในการทํางานสมาธิในการเคลื่อนไหวคือสมาธิไม่าใช่ว่าต้องนั่งีงนิ่ง ถ้าอย่างนั้นมันมันไม่สมดุลกันหรอกถ้าจะไปนั่งสมาธิวันหนึสองชั่วโมงแล้วออกมาแล้วไม่มีสมาธิปล่อยได้หมดนั้นก็ไมไ่ไปถึงไหนหรอกและการปฏิบัติของเรามันต้องมีแต่ว่าเวลาถึงเราจะพูดจะทำไรเราต้อรู้เพื่ออยู่ คิดเพ้อฝันอย่าง,างลมๆเล้งๆไปอย่างอื่นเนี่ยที่อยู่กับปัจจุบันทำไมถึงอยู่กับงานตอนนั้นๆเราก็อยู่กับงาน,งานอย่างนี้ใช่ไหมหลวงพ่อพอเราคิดแวบออกไปก็รู้ว่าจิตเรากําลังออกไปตแต่ที่เดถามคือแต่แต่ที่พี่เปีวถามคือว่า ความหมายคือถ้าไม่นั่งสมาธิจะสามารถตัดกิเลสเข้าสู่มรรคผลได้ไหมโดยการลืมตาอย่างเงี้ยหลวงพ่อความหมายของแกแกก็ได้เหมือนกันคือมันสมาธิแต่มันไม่ใช่ว่าเป็นช่วงที่จะตัดจะรู้หรอกนะ มไม่เห็น,นสาวพระบางองค์ท่านฟังเทศอยู่ดีๆนั่งฟังท่านก็ยังบรรลุธรรมคือน้อมน้อมจิตเข้าเลยแต่แต่นั่นก็หมายความว่ากำลังสติก็กำลังสมาธิท่าน,น,น,นคงมีอยู่แล้วเวลานั่งน,นันงบรเป็นเพียงทำสมาธิาเข้ายามเข้าฌานไปเฉยเพื่อให้จิตสงบในขั้นตอนของ แค่นั้นเนี่ยเพราะบางท่านก็ไม่มีฌานใช่ไหมหลวงพ่อท่านก็ไม่เอาฌานจช่ท่านเป็นปัญญาวิมุตติเราไม่เห็นเหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆมันมาเรารู้สึกว่ามันมากระทบกระทบถูกเจดีย์ของเราถูกมันมกโดนง่ายเราก็พิจารณาไปได้เลยเบางครั้งมันก็สามารถตัดได้รู้เลย มันคือมันเอาความที่ได้เห็นนี่นี่เรียมาตัดมาพรุงเป็นปัญญาขึ้นมาเลยใช่ท่านเรียกว่าสุขาวิปัสสโกเนี่มันมีมชามีไรเออเนี่ยคือพวกสุขาวิปัสสโกแต่พวกชาพวกนั้นคือเจโตวิมุตใช่ไหมหลวงพว่อเออ า่างตาเราเนี่ยมีหลายอย่างที่อย่างนี้แบบแบบทางรัด๋อเราเรต้องไปเข้าอ๋ขอของเขาทางรัดอย่างอย่างก็อย่าง,อย,างอย่างสมมติเราตาเราไปมองเห็นเนี่ยเราก็พิจารณาว่าตามันก็มันก,มนก็มันก็ไม่รับรู้อะไรร่างกายมันก็ไม่รับรู้อะไรเบี่ยงแต่จิตเท่ะนั้นที่มันไปคิดไปปรุงไปแต่งอะไรไม่เกิดกิเลสขึ้นไปคิดอย่างนี้ถูกไหมหลวงพ่อถูกใช่อนนี้ผมคิดอย่างนี้อยู่ ก็ก <One input> ิดเป็นผู้รู้้อไตาเนี่ยก็มันเหมือนกับรถ่อะไรไปมันส่องไปรถมัเงรู้เรื่องคนที่รู้เรื่องเป็คนขับใช่เพราะว่าคนไม่ใช่ร่างกายเนี่ยที่จริงจริงมันไม่รับรู้อะไรเลยเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น่ะจิตจิตเท่านั้นที่มันเป็นตัวปรุงตัวแต่งเทเล่นขึ้นมาเพราะนั้นกรมกายกรมร่างกายเป็นคนรู้ชาติ ทุกอย่างทั้งตาทั้งหูทั้งกายเนี่ยคือสังขารร่างกายเรามันเป็นของมันปกติอตามันมองเห็นมันก็เป็นปกติมันเพียงแต่สิ่งที่ไม่ปกติคือจิตเราที่ไปคิดปรุงแต่งเอากิเลสตัวนั้นขึ้นมาถ้าเราคิดอย่างนี้ปุ๊บมันจะมันจะแยกออกจากกันมันมันก็จะความหนักเบามันก็จะผ่อนลงมากิเลสเราก็จะผ่อนลงมาใช่กายจิตก็คือจิตคือจุดรื่ยๆครับ จิตมันจะเข้าไปหามาเข้าไปรับรู้ทุกอย่างครับจิตแต่มันตัวที่กิเลสที่มันเกิดขึ้นไงผมก็พิจารณามันมาจากไหนมันก็ต้องมาจากการปรุงแต่งของจิตพอมันอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วใครที่ไปหลงจิตเนี่ยมันเป็นตัวหลงสิ่งที่มันปรุงขึ้นมาอีกทีหนึ่งจิตมันไปไปหลงสิ่งที่มันปรุงขึ้นมาโดยที่สังขารร่างกายเนี่ยเขาเหมือนธาตุสี่เขาไม่รับรู้อะไรเลยตาเขาก็มีหน้าที่มองเห็น หูก็ไม่ไได้ยินกายก็คือสัมผัสแต่สิ่งที่มันผิดปกติมันคือจิตของเราเองนั่นแหละที่มันไปปรุงกิเลสข,ขึ้นมาพอปรุงเสร็จปุ๊บแล้วมันก็ไปรับเอาตัวนั้นมามาอยู่กับมันทําให้เกิดเกิดกรงล้อของการเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าจิตมันเป็นตัวต้นกําเนิดของกิเลสจิตเป็นจิตเป็นต้นกําเนิดของการเวียนว่ายตายเกิดอันนี้เขาเรียกว่าแยกกายแยกจิตเหรอหลวลงพ่ออันนี้แยกแยกายกแยกจิต ที่แยกออกมันก็คือไล้สมาธิได้ฌานที่สูงเออไี้ยมันถึแยกออกแล้วหนูเข้าใจถูกไหมแยกออกในที่ร่างกายมันิว่ามีจิตปวดมันก็ไปปวดแล้วมันจะแยกออกอิกไม่ไปยึดอ๋อแต่ที่จริงในความเป็นจริงแล้วคืออย่างสมมุติอย่างครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อเนี่ยรู้ว่าแยกกายแยกจิตได้แล้ว แต่ว่าเวลาเจ็บถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บแต่ไม่ไปยึดแค่นั้นใช่ไหมคะเออโอ้ที่เราก็สามารถว่าสัมผัสได้ว่าไม่เจ็บไหมถ้าเจ็บตอบอันนี้เราก็เข้าไปยึดไปแต่เออเอเจ็บเจ็บมันจะเจ็บถูกแสดงว่าต้องเข้าใจถูกไหมไฟเหมือนกับหม้อที่เดือดเดือดต่ตั้งอยู่อ่ะไอ้มันร้อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเออใกล้จะเย็นแล้วอ่าถ้าทำหม้ออกมานสอดไม่ อคือสรุปได้ว่าไม่ว่าพระอรหันต์ก็ตามถามว่าท่านเจ็บไหมท่านก็เจ็บเพียงแต่ท่านแยกจิตว่าไม่ให้ไปยึดความเจ็บปวดตรงนั้นได้คือถามว่าเจ็บไหมเจ็บเจ็บวดูเจ็บอืเอาเจ็บมันเจ็บอยู่เจ็บอยู่ถูกแล้วทางนั้นเข้าใจถูกรู้ได้รู้ได้เพราะว่าจิตกับกายมันยังต่อเนื่องกันอยู่อืม แต่ว่าท่านไม่รู้ที่ท่านประสบาไม่นู้จุดป่อย่ามันไม่ไปฟุ้งซ่านไม่ไปปรุงแต่งมันต่อเข้าใจถูกแล้วขาดสมรรว่ากายมันป่วยงไหมันมันเจ็บขนาดไหนขนาดนี้ก็จิตไปยึดไปทำผิดรืมคือคือความรับรู้อ่ะมันมันยังมีอยู่แต่ว่าจิตมันไม่ไม่ไปทุรนทุรายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกายอืม เหมือนเราเข้าใจถูกแล้วทั้งนั้นแล้วก็ที่หลวงปู่ดุลพูดว่าไม่ไม่สามารถมีใครตัดความโกรธได้เพียงแต่เอาสติจับความโกรธได้ตลอดจับแล้วแล้วตัดออกแค่นั้นเองแต่ไม่หมายถึงว่าไม่ได้หายไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมหลวงพ่อคือลักษณะเหมือนเหมือนกิเลสมันจะผุดขึ้นแต่ถ้าเรามีสติเนี่ยมันจับาาแล้วก็ดับาาลงสามารถจะจุดหยุดมันลงได้นะวินัยสีนั้นคือคือเราจะไม่ปล่อยให้มันไหลไปต่อเนื่องแล้วเราไปหยุดมัน นี่เหมือนว่ามันจะออกปุ๊บแล้วตัดจึ๊บหยุดหยุดเรารู้ว่าอากุศลกําลังจะเกิดขึ้นแล้วมีสติเข้าอะไรปุ๊บมันก็มันก็ต,ต,ตัดตัดนะวินาทีนั้นเลยถูกไหมหลวงพ่อแต่แต่หนูมาสังเกตนะมันต้องมีตัวอุปเปบกขาพอมาถึงที่สุดแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะไม่คิดไม่ให้ความคิดเราก้าวออกไปเลยอ่ะมันหยุดของมันเองอ่ะหลวงพ่อมันบอไปเลยเด้เวลาคิด จากตะกี้เขาเป็นคนคิดมันบอกค่ะต่อมาเขาบวชคิดอย่างเลยมัจจิยูกับวันธรรมดาคิดแต่ในความเป็นปัจจุบันทํางานอันนี้ปุ๊บมันจิยูทางานอันนั้นไปเลยจริงไหมคะอันนั้นก็เหมือนคล้ายๆว่ามันชำนี้ชำนาแล้วผมว่าอย่างนั้นะมันมันเมียนบ่อนพอจะเกิดปุ๊บมันมันหยุดเกิดปุ๊บมันหยุดเกิดปุ๊บมันหยุดมันต้องอาศัยตัวนี้ด้วยนะเนาะมันหรือมันเป็นกําลังของสมาธิสติ เป็นกำลังของสติเป็นกำลังของสติเพราะมันเพราะมันรู้รู้ทันก่อนรู้มันเหมือนมันแย้มออกมาปุ๊บมันรู้ทันมันก็หยุดอะรู้ทันมันก็หยุดหยุดหยุดเพราะมันจะมีช่วงหนึ่งของโนูน่ะมันจะไม่คิดอะไรเลยหลวงพ่อมันจะอยู่ซื่อว้าก็แม่ว้าได้แล้วยังมาหอดหน้าบ้านคําเว้าแม่หายเบิดเหรอหนูตามปกติไปจะคันเพื่อนว้าขึ้นอ้าวว้ากันมือนันมือดีมันค่อยพุทธขึ้นมาอีกยังสี่ไหมค่ะ ข้องโน้มไหมคือคือเคยข่ายเขาขัดกล่องเคยข่ายจิตมันขัดกลองของมันไปน่ะแม่ค่ะเออมันคือเป็นจางสันคนเราจะิตเลยเนาะของเพื่อนนี่มันปัญญาวิมุตติสุขวิปัสสุโค่ะอืม เอ่ของหลวงพ่อก็เจตัวิมุตต์นาะไม่งั้นเชิญพระธาตุไม่ได้แต่ของเพิ่นเพิ่นบ่วชใครได้นั่งสมาธิเพิ่นเพิ่นที่ชอบตัดเพิ่นนั่งเพิ่นบ่ได้แต่เพิ่นชอบตัดเลยไหมคะมันไม่รวมไม่ลงหรอกวะมันไม่เซ็นเซอน์ดิเพรเรามีสติอยู่มีสมาธิในการมองในการดูเคลื่อนไหวสามารถที เมื่อว่านั่งอยากเดียวใีเห้มีตัวไม่งั้นท่านจะให้เดินยองโกมหรือให้คิดเจลาเวลาเดินให้มีสติไหมก็เะดเมื่อเราออกแต่สมาธิแล้วไม่ทิ้งก็เอามาใช้เวลาเคลื่อนไหวนี่คุนเราต้องเดินต,ต้องไปต้องมานั่นแหละก็มาทำก,บกับในขณะน,นี้ไม่เห็นไม่ได้ขาดสาย ถึงเราจะไปนัง่งเดียววมันก็เป็นสมาธิแล้วถ้าเราปฏิบัติทั้งการเคลื่อนไหวทั้งการ,าการไปการมาการทําง,งานเพราะว่ามันจิตมันิดนิ่มันเป็นสมาธิอีกตลอด